ที่เขาเคลมว่ากันฝนได้ระดับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรนะ
ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเสื้อกันฝนตัวจบที่มีจำหน่ายใน Decathlon นะครับผมไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับ biker ที่ต้องการหาเสื้อกันฝนตัวจบไว้ใช้สำหรับออกทริปในหน้าฝนนี้นะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุประเภทโพลิเมอร์เอทิลีนไวนิลนะครับผมคล้ายๆพลาสติกแผ่นไวนิลนั่นแหละฮะมีหลายสีนะครับให้เราเลือกใช้งานตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับผมราคาย่อมเยานะครับผมและส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นวัสดุที่กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับผมตามความสามารถของวัสดุที่มาทำเป็นเสื้อกันฝนนั่นแหละมีหลายไซส์หลายสีหลายขนาดนะครับเลือกกันได้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับผมแล้วก็มีแบบคลุมทั้งตัวด้วยนะครับเหมือนเสื้อของกันฝนของจราจรนั่นแหละครับมาเลือกเอาได้เลยนะฮะหรือจะเป็นตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แจ็คเก็ตนะครับมีความสวยงามมีลายพรางนะครับเหมาะสำหรับกันน้ำกันลมนะครับผมหรือว่ากันละอองฝนนะครับเท่าที่ดูเนื้อผ้านะครับค่อนข้างบางนะฮะแล้วก็ตะเข็บก็มีซีลกันฝนไว้บางๆแค่นั้นเองนะครับผมผมว่าน่าจะไม่เหมาะกับการ ตากฝนแรงๆนะครับหรือลุยฝนหนักๆนะฮะตัวนี้น่าจะเหมาะกับการกันลมกันละอองน้ำเบาๆมากกว่านะครับผมตัวนี้น่าจะเหมาะกับการใส่ปั่นจักรยานหรือใส่เดินป่ามากกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนนานๆนะครับผมถ้าตามป้ายแล้วเขาบอกว่ากันฝนได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองนะฮะมาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อกันฝนประเภทผ้าล่มนะครับก็จะมีซีล ตามตะเข็บไว้ด้วยนะฮะแต่ก็ซีลไม่หนามากเท่าไหร่นะครับน่าจะกันฝนได้ระดับหนึ่งนะฮะตัวนี้น่าจะเหมาะกับสาย biker อยู่นะครับเพราะว่าค่อนข้างเข้ารูปดีนะครับเหมาะสำหรับสาย biker นะฮะมีให้เลือกทั้งแบบผู้หญิงแล้วก็แบบผู้ชายสวมใส่นะฮะตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดกางเกงมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดด้วยนะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับตะเข็บซิปก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีเคลือบกันน้ำหรือว่าซีลกันน้ำใดๆนะฮะภายในก็จะมีแค่ซีลกันน้ำบางๆนะครับผมเราสามารถมาเลือกมาเปรียบเทียบสินค้าได้เลยนะครับผม ขยับขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเสื้อกันฝนที่มีความสามารถในการกันน้ำระดับ ห้าพัน มิลลิเมตรนะครับและดีไซน์สวยงามนะครับมีความหรูหรามากขึ้นนะฮะมีเทปซีลบริเวณตะเข็บซิปทุกจุดเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะฮะวัสดุและการตัดเย็บค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ Quechua รุ่นนี้นะครับผมผมคิดว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สามารถกันน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะครับมาถึงรุ่นท็อปนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะครับกับตัวนี้เลยนะฮะเป็น Quechua ที่สามารถกันน้ำในระดับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรได้เลยนะครับซึ่งผู้ผลิตเขาเคลมไว้ว่านะครับเสื้อรุ่นนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ในระดับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสามารถแช่น้ำได้เลยน้ำไม่ซึมเข้าเนื้อผ้าแน่นอนนะครับมาดูที่เนื้อผ้าและงานตัดเย็บนะครับค่อนข้างพรีเมียมนะครับผมเนื้อผ้าค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับผมไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับงานตัดเย็บตามตะเข็บค่อนข้างดีเลยนะครับผมมีซีลกันน้ำตามตะเข็บซิปทุกจุดเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะกันน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะมาดูที่ตะเข็บซิประหว่างตัวนะครับผมก็ซีลตลอดทั้งเส้นเลยนะครับผมวัสดุที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็งานตัดเย็บค่อนข้างละเอียดมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะผมชอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือใต้วงแขนนะครับมีช่องเปิดให้เราระบายอากาศได้ด้วยนะฮะมีซิปที่มีซีลกันน้ำด้วยนะฮะแหมค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับดีมากมีซีลกันน้ำแบบสามชั้นด้วยนะฮะภายในเสื้อก็ยังมีช่องตะข่ายนะครับให้เราได้เก็บของสัมภาระนะครับหรือเก็บมือถือเพื่อกันน้ำได้ด้วยนะครับผ้าตะข่ายที่อยู่ในช่องกระเป๋านะครับก็ไม่ได้บางเลยนะครับหนามากและตัดเย็บดีนะฮะปลายแขนก็จะมีแถบตีนตุ๊กแกแบบหนาพิเศษให้เราด้วยนะครับผมเพื่อปรับความกระชับของปลายแขนของเรานะฮะโดยรวมผมคิดว่าผมโอเคนะครับและก็น่าจะจบกับเสื้อรุ่นนี้แหละที่ผมชอบก็เพราะว่าเขาเคลมไว้ว่าสามารถกันน้ำได้ในระดับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรนะฮะบวกกับการตัดเย็บที่เขามีการซีลกันน้ำไว้ถึงสามชั้นนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์สำหรับผมนะครับในการใส่เพื่อกันฝนสำหรับทริปหน้าฝนนี้ของผมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สองสีนะครับเป็นสีส้มสะท้อนแสงที่ผมได้รีวิวไปนะครับกับสีพื้นสีเทานะครับที่ผมเลือกซื้อในวันนี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะลงตัวแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับทริปหน้าฝนของผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไปดูตอนใส่ตากฝนกันครับ
เดี๋ยวมา test การใช้งานจริงของเสื้อกันฝนตัวนี้ของ Decathlon นะครับ ที่เขาเคลมว่ากันฝนได้ระดับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิเมตรนะ หลักหมื่นเลยนะ ไม่รู้จะดีหรือเปล่า เพิ่งเคยลองเหมือนกันนี่ดิ มันก็เกาะแหละ แต่ว่ามันไม่ซึมเข้าเนื้อผ้าไง แต่ตัวนี้ ได้ใช้งานจริงสักที ฝนตกสักทีนะครับ เอาอยู่ดูดิ เกาะเฉยๆแต่ว่าไม่ไม่ซึม มันก็เปียกบนเนื้อผ้านะ แต่ไม่ซึม หน้าฝนพอดี ถือว่าใช้ได้ถูกช่วงจังหวะพอดีนะครับ เหยียบเหยียบเหยียบ